สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เกม เล่นซ่อนแอบนะคะทุกค
แอบตามสี
น ใช่แล้ว โอ้โห
ใช่
คนเล่นเยอะมากเลย
พี่พี่
เฮ้ย
อืมเบคอนจริงด้วย
ใครอะ เฮ้ย น้องนายจื๋ย
อุ้ยผู้หญิงกับผู้หญิง
อะ เดี๋ยวเราจะต้องไปซ่อนแล้วนะจ๊ะ
สีน้ำเงินสีน้ำเงินน้ำแดงเงินน้ำแดงเงินน้ำ
ชมพูสีนี้
นี่พี่ดีชิลมากเลยนะ
น้ำเงิน
สีชมพู เฮ้ยดีเดี๋ยวเขาเห็น
เงินน้ำเงินน้ำเงิน
น้องนายอยู่ไหนอะ
เขาเป่าปีไทยนาก่อน
ตอนนี้เราอยู่สีชมพูนะ อันนี้คืออะไร แกล้งทำคืออะไรพี่ดี
พี่พี่สีมะลิ
แกล้งคนหาเหรอ สีชมพูจะหมดแล้ว สีเขียว นี่นี่นี่อยู่สไลเดอร์เลยพี่ดี กระโดดเลยจ้า นี่ เอาเอาอยู่ไหนอะไม่เห็นนะเอาทำไมสีไม่เปลี่ยน แปลว่าไม่ใช่ แปลว่าไม่ใช่ เอ้าไม่ใช่สีเขียวเราลงมาแล้วงั้น
เขาเป่าปีไทยนาก่อน
เอ้า คืออะไร เอ้ย ผู้หา เอ้ย ไปตรงนู้นตรงนู้นเขียวนู้น
พี่ดีหนูเห็นพี่ดีด้วย
เร็วเร็วเร็ว
พี่ดี
เขียวนี้ก็ได้
พี่ไปนู่นโอ้โหผู้หา
เฮ้ย เฮ้ย เกือบ เกือบตุยผู้หาเจอเราแล้วเมื่อกี้ไอ้ยผู้หาโอ้ my god โอ้ my god คือ ดีสไลเดอร์ตรงนั้นได้ไหม
เราเป็นผู้หา
เอาทำไมเราเป็นผู้หาไปว่าเขาเจอเราแล้วสิ
ใช
ก็ติด่เชื้อไงครับ ติดเชื้อโอ้ยเขาเจอหนูอีกแล้
โอ้ดีบอกแล้ว
ว ไม่น่าติดเชื้อตับเปล่าหนูติดเชื้อ ติดเชื้อ
น้องนายก็โดนเหรอ โอ
นี่หนูเจอหนู
ครับ
้
เจอหนูเจอแต่หนูหายแล้วคนนึงนะไม่ได้เกิดขึ้น
เพราะหนูเห็นคนหนึ่งอะใครก็ไม่รู้อะ
เบเบต้า
หนูเห็นหนูเห็นคนหนึ่งที่ยังไม่ได้โดนที่ ที่ยังเป็นคนหนูยังไม่เป็นคนหา
น้องนายพี่เห็นสองคน
ไม่เห็นหนึ่งคนอะแต่
เฮ้ย ใครอยู่ในนั้น
เขาจะเป็นผู้หาเหมือนกันแล้ว
หนูก็คือหนูหนัก
เหลืออีกกี่คน เหลืออีกกี่คนพี่ดี ครบยังครบยังเฮ้ยนั่นไงนั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้ว พี่ดีเร็วเร็วเร็วเฮ้ยอยู่ไหนแล้ววะสีลุงหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องต้องเดี๋ยวต้องไปหาตรงสีแดงๆครับ
นั่นไงนั่นไง เขาแกล้งเรา
มาเมียครับเดี๋ยวต้องไปหาตรงสีแดงๆเพราะตอนนี้มันสีแดงครับ
เฮ้ยเขาแกล้งเรา
สีแดง รองเท้าไปหารองเท้า
คนนั้นหรือเปล่านี่เดินอยู่นั่นเร็วพี่ดีเฮ้ยคนนี้ด้วย
เฮ้ย
เร็ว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 โอ้ไม่ทันเขาอีกแล้ว โอ้เขาเก่งมากเลยทุกคน
เขาอยู่ไหนอะ
เขาอยู่ในนี้แหละ
โอเคใจดูติด
เราต้องรอเฝ้าอยู่นี่
เขาจะเห็นคนเดิมอะ
ตอนนี้หนูอยู่บนหัว
เรื่องคนหนึ่งแล้ว
หาไม่เจอนะคะทุกคน
เห็นเห็น
อ้าว อยู่ไหนแล้วเนี่ย
เฮ้ยหนูหาเจอหาเจอ
พี่หาเจอ
แปะหุ้ยแปะไม่ได้
ยังไม่ครบนี่
หนูหาเจหนูแปะแปะแปะหนูแปะได้แล้วคนหนึ่ง
ก็ยังไม่ครบนะจ๊ะ นี่มีผู้รอดทั้งสองคน โอ้โห เก่งมากเลยอะ่ะ
หนึ่งสองสาม
เราหาไม่เจอเลยอะ่ะ
สี่มีสี่คนรอดครับ
สี่คนเลยเหรอ
ข้างล่างก็มีค่ะข้างล่างข้างล่าง
ทำไมหนูกับเพื่อนเขามีอะไรเขียวๆ บ่เหม็นเหรอ
สามเพราะพี่ดีหาไม่เป็นน่ะ
ถ้าเป็นเรานี่ฮามากเลยนะ
เฮ้ย
โอ้ย
เย้ เราได้หา น้องนาย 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 น้องนาย
โอเคพี่
น้องเอ้ยเอ้ย
เอ้าทำไมหนูได้เป็นเฉยเลยอ่ะ
น้องนาย โอ้ไม่ได้น้องนายอ่ะ
อุ้ยดีดีอะคุณ
รีบไปซ่อนนะ ตอนนี้พี่ดีกำลังจะไปหานะจ๊ะ
หนูจะอยู่ตรงคนที่ไม่อยู่
เราจะต้องหาให้ครบทุกคนเออเป่านกหวีดกันเข้าไป
ไม่ให้หนูไปก่อน ตอนนี้หนูเป็น
เหลือเวลาอีกสองวินาที เริ่มไปเลยพี่ดี มันจะต้องรอจังหวะที่เขาเปลี่ยนนู่นไงนั่นไงเห็นแล้วพี่ดี
ไม่สีชมพู
วิ่งกันสนั่นหวันไหวเลยเร็วๆเร็วๆแต่แล้วไปต่อสิจ้ารออะไรจ้าได้มาหนึ่งแล้วจ้านู่นนั่นไงคนนั้นวิ่งอยู่เร็วๆสูงขนาดนั้น เอ้าเขาเป็นผู้หาแล้วเหรอ
ผู้หา
เฮ้ยนั่นไงนั่นไง ดีดีเร็วๆเร็วๆโอ้โหสองคนเอาคนไหนเอาเอ้าเป็นผู้หาแล้วนู่นนู่นถ้างั้นคนนั้นกระโดดอยู่ เอ้าก็เป็นผู้หาเหมือนกัน เอ้ย
ตอนนี้พี่ดี
เฮ้ยนั่นไงอยู่ตรงนู้น
พี่ดีอยู่แถวแถวๆหนูแต่พี่ดีไม่เห็น
เฮ้ยนั่นไงนั่นไง เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
ทุกคนจะไม่เห็นหนูเพราะหนูใช้ทางลัด
เอ อสองแล้วจ้า ดีดีคนนั้นล่ะเออคนนั้นก็ผู้หาเหมือนกัน
ทุกคนจะไม่เจอหนูเพราะหนูใช้ทางลัดกลับ
โดนหรือยัง
ไม่โดน เอาเพื่อนหนูติดบั๊กเอาเอา
เราขึ้นไปข้างบนดูหาดูไหม
อะไรเพื่อนเพื่อนติดบั๊กเพื่อนหนูติดบั๊กเฉยเลย
เฮ้ยอยู่ไหนกันน่ะทำไมไม่เห็น
ไปอ่ะ ไม่เห็นหรอกหนูเดินไปเดินมา
ดูบูอู้
โอเคหนูอยู่ตรงนี้อ่ะปลอดภัยดี ตอนนี้หนูอยู่คน
เห็นไหมเห็นไหม
ทุกคนที่ไม่รู้อ่ะ
ต้องมีต้องมีแถวนี้ต้องมี
ทุกคนไม่เคยแอบตรงนี้เลย
เรายืนดูที่สูงสิพี่ดี เฮ้ย นี่ไงเจอแล้ว
พี่หาหนูไม่เจอเพราะหนูใช้ทางลัด
เขาต้องอยู่นี่แน่นอน เนี่ยเขาโยนใส่เราอีกอ้าวนี่เขาต้องอยู่ใกล้เราแน่นอน เหมือนเขาอยู่สีแดงนะมันมีคิดว่า
สีแดงไหนอะ
ใช่ นี่ไง แตะเลยจ้า
โอ้ ว้าว
พอเราเฝ้าเลย เฮ้ยเหลือกี่คนเอ้ยเอ้ยเอ้ยเว็บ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 
โอ้พี่
เห็นเว็บเว็บนี่
พี่เดียหา พี่เดียหาตรงที่พี่ไม่รู้ว่า มีคนแอบตรงไหน
ตอนนี้กำลังใช้สมาธิในการหา น้องนายเจอหรือยังนี่
พี่ดีไม่เจอหนูแต่หนูเห็นนะคะพี่ดี
ไม่เมื่อกี้คนมีคนเจอน้องนายหรือยังครับ
ไม่เลยมีมีคนเจอหนูแต่
เฮ้ยเห็นขาพี่ดีแสดงว่าอยู่แถวนั้น
แต่หนูหนู หนูอยู่ใน
แถวที่เราเดินมาเมื่อกี้
หนูอยู่ในเออรถแต่เขาอะ แต่เขาอะเขาเขาจมรถ
เห็นเลย
เขาก็ติดบั๊กเย้เย้
เอ้ยโอ้โห
ชนะเย้แบบพูดชนะ
รอดทั้งสี่คนน่ะพี่ดี
หนูเก่งไปหน่อยอะหนูเก่งอะหนูเก่งหนูเก่งหนู
อ่า เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวจะเราจะหลบเก่งบ้างตานี้
เดี๋ยวดูหัวแม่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 
เอ้า ใครละนี้
โอ้ไม่รู้ไม่เด็กนี่ขอเป็น
What?
น้องนาย
หนู
น้องนายอ้า
โอ้
น้องนาย
ยทำไมมันต้องเป็น โอ้ก็หนู
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน
หนูเอาดับเบิล็ดอท
เด กๆก็ได้ทุกซน
เบอร์บล็อกสีบล็อกสีง่าย
อะ เอ้ยหนูอยากได้หนูอยากได้หนูเลยจะเอาบล็อกสี
ไปเลยพี่ดีเราว้ายเห็นน้องนายแวบๆเห็นน้องนายแวบๆ
เนี่ยดู
ถูกไหม
หนูจะได้เวลาหาแล้ว
ถูก
ให้ทุกคนไปซ่อนแล้วกัน
จ้า
มันจะมีคนที่ใช้ทางลัดอยู่ หนูจะหาตรงนี้ก่อนเลย
ดีเตรียมเปลี่ยนแล้ว
มันยังไม่เริ่ม
เรียนมวนแต่ตรงนู้นมันมวนใครก็ไม่รู้
เอ้า เฮ้ย โอ้ my god
อะไร
เดินคนแรกเลย ชนเลยชนเลย เขาเดินหนีแล้ว
น้องนาย
นั่นแหละ น้องนายน้องนายยืนอยู่ข้างเขาเลยนะตอนนี้
จริงเหรอ
ยายนี่ไงเขาไปแล้ว
โอ้
โอ้โห ไม่เห็นอีก นี่ไงเขามาเหลืองนี้แล้ว น้องนายไปไหน โอ้แดงก็ไปแล้ว
อืม
เอาเขาอยู่ดำแล้วพี่นาย
เหลือตั้งเยอะ
หนูหนูคือคือก็ตัวหนูก็หนูไม่ได้เล่นนานนี่ครับ เกมนี้
อยากเป็นผู้หา
อืม
หนูไม่อยากเป็นผู้หาด้วย ใครได้เป็นอ่ะ
ถ้าเป็นผู้หาก็ดีอยู่อะ
เออ เราเป็นผู้หานี่แหละ
โอ้ว้าว
ห้องเรียนห้องเรียนน้องไงขอร้องห้องเรียนขอร้องห้องเรียน ห้องเรียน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 
พี่ดีเป็นผู้หานะทุกคน ไปแล้วนะจ๊ะ นี่ไงนี่ไงอยู่ม่วง นี่ โอ้เก่งอ่ะ
วันนี้
จัดไปหนึ่ง อยู่สีดำสีแดงสีแดง เอ้ย จัดไปสองจ้า ไปอีกพี่ดี นี่นี่ไงนี่ไงเขียวเขียวเขียว โอ้โหโยนอะไรมาเหรอ จัดไปสามจ้า เฮ้ยนั่นไงอยู่กองนี้ เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่มาแผนเดียว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
แล้วก็นั่งชิว
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงเจอไหมจัดได้ไหมเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ยเร็ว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 เฮ้ยใครเร็วกว่ากัน เอ้ยเอ้ยเอ้ย มาจีเอาไปไหนแล้ว โอ้โหโหอย่างกับวิ่งไล่จับกันนะคะ ทุกคนตอนนี้ ดีเราสูงกว่าเขาเราเอามาเลยจัดเลยพี่ดี
ๆหนูเห็นคนไล่สีเขียวอ่ะ
เอาทำไมไม่ได้ ก็ฉันนี่แหละไล่อยู่เนี่ย
โอ้ก็หนูอยู่ข้างบน
เอ้ยไม่ทันอีกแล้วเฮ้ย
ไม่ตามแล้ว
โอ้โหเรายอมแพ้ได้ไงอ่ะพี่ดี
มันคือใครพี่ดิมทรงผมมันคือใครคุณ
ฉันนี่แหละ
ทรงผมหมายถึงว่าทรงผมที่พี่ดีไล่อะครับ
นั่นไงนั่นไงคนนั้น
เบคอน
เฮ้ยไปหลบอยู่นั่นกันหมดแล้วนั่นไงนั่นไง ข้างล่างข้างล่าง
จิ๊บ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 
แสดงว่าเขาอยู่แถวนี้ แสดงว่าเขาอยู่สีลุงเฮ้ย
พี่ริวพี่ก็
นี่
นั่นคนอยู่นู่น
นั่นข้างล่างมีคนนึง ข้างล่างมีคนนึง เราต้องจัดการให้ได้เดี๋ยวเขาจะขึ้นไปตรงนั้นอ๋อเขาเป็นผู้หาซะแล้วอ๋อเรามาหากันเองทีนี้ เฮ้ยนั่นไงนั่นไง โอ้ทำไมเขาวิ่งเร็วจังเลยไปสีดำแล้วทุกคน โอ้โห เก่งมาก เธอเอ๋ย เธอเอ๋ย เธอเอ๋ยเอานั่นไงสีลุงไปแล้วไปแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว เมื่อกี้ อยู่ข้างบนก็มี เออจัดไปอีกจ้า จัดไปอีกจ้า
ผู้หาเยอะขึ้นหรือเปล่า
น่าจะใช่นะ อยู่ตรงไหนอีกอะคนนั้นใช่ผู้หาไหมเดินเดินอยู่เมื่อกี้นี่
ใช่
หรอ
หนูเห็นพี่ดี หนูเห็นพี่ดีด้วยอยู่ตัวสีขาว
แต่ว่าเรายังไม่เห็นน้องนายเลยนะ
เย้
โอ้ น้องนายชนะอีกแล้วอ่ะ
ไม่ หนูบอกไว้ก่อนว่ามันมีที่หลบตรงนี้ที่เนียนมาก
โอ้โหเกมนี้ก็สนุกมากเลยนะทุกคน เป็นเกมเล่นซ่อนหานะ
ใช่ครับ
แต่ว่าเราก็ยังหาไม่ หาไม่ชนะน่ะ เรายังเหลือตั้งสามคนโอ้ยเอาไว้รอบหน้านะ เราจะมาหาให้ได้เลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่อง
อย่าลืมกดไลค์
หนูดีเกมเมอร์ทีวีตรงนี้นะครับ
หนูดีเกมเมอร์ทีวีตรงนี้เลยนะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบา ย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย